สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมาอธิบายเรื่องของอันดับโลกของทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยของเราให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่าอาจจะมี FC บางท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปอธิบายให้ฟังค่ะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่างงและก็สงสัยว่าไทยแลนด์ของเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 15 อยู่ดีๆทำไมถึงกระโดดมาอยู่อันดับที่ 14 ของโลกได้นะคะ ที่เป็นแบบนั้นนะคะ ก็เพราะว่า FIVB เนี่ยได้มีการประกาศถอดทีมรัสเซียออกจากตารางอันดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติเนี่ยรัสเซียจะอยู่อันดับที่ 9 ของโลกใช่ไหมคะ แต่ทาง FIVB เนี่ยได้ถอดรัสเซียออกไป ก็เลยทำให้ทีมที่อยู่อันดับถัดไปจากรัสเซียเนี่ยได้กระเถิบขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับ ซึ่งนั่นก็เป็นผลดีกับทีมไทยด้วย ทีมไทยจากอันดับที่ 15 ก็เลยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 14 ในตารางค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ทีมไทยของเรานะคะ ก็อยู่ในอันดับที่ 14 ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา เราจะแพ้เนเธอร์แลนด์ไป 0-3 นะคะ แต่อันดับโลกของเราก็ยังคงอยู่อันดับที่ 14 เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเลยนะคะ ไม่รู้ว่าการที่ FIVB ตัดรัสเซียออกไปเนี่ย จะเป็นการช่วยทีมไทยให้ติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลก อย่างที่ทีมไทยตั้งใจไว้หรือเปล่านะคะ คราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมไทยแล้วล่ะค่ะว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยจะสามารถพาตัวเองขึ้นไปติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลกได้หรือไม่ สรุปเลยนะคะ ตอนนี้อันดับโลกของไทยเราอยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะคะ อันดับอย่างเป็นทางการเนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นว่าอย่างไร การที่ FIVB เนี่ยเขาตัดทีมรัสเซียออกไปจากตารางอันดับโลกเนี่ย และมีผลให้อันดับไทยของเราเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 14 ของโลกจากอันดับที่ 15 เนี่ย มันเป็นการที่ FIVB ช่วยเหลือทีมไทยให้บรรลุเป้าหมายในการติด 1 ใน 10 อันดับโลกหรือไม่ หรือจริงๆแล้วมันเป็นแค่เพียงบทลงโทษที่ทาง FIVB เขาลงโทษรัสเซียนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ คิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ก็แสดงกันได้นะคะ ภายใต้ด้านล่างคลิปนี้ แต่ขอให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน YouTube แบนเอานะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ